ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับกราบสวัสดีท่านครับเป็นช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็แร่พารวยสิบห้าครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางของปู่แก่นครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่เก่าๆ วัตถุโบราณเก่าๆอยู่นี่เบิดละครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น ขาดเป็นไทยหลายสิ่งหลายอย่างครับหลวงปู่บรรเก็บสะสมไว้ วันนี้พี่น้องสิเฮ็ดพิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่าสิเป็นไม้เก่า บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลวงปู่เพิ่นจะ จัดสวนอย่างดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่วัดปู่แก่นวัดโพคำ ใดที่ก็ไม่แวะเวียนมากราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นจะ เช่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็มาเบิ่งของเก่าๆอยู่ที่วัดโพคำ ตำบลสำพร้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม รูปแบบแนวทางกะแม่นวันนี้กะกำลังสิพาแฟนคลับเป็นช่องก็ไปกราบปู่แก่นครับ ตามตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่นงวดวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางหลวงปู่เสี่ยวมารูปแบบไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านต้องตามทีมงานเข้าไปเนาะ ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานนะมันเด้อพี่น้องเด้อไปเอาไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับ ทุกท่านครับ กราบนมัสการหลวงปู่เพิ่น พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ปู่เพิ่นอยู่ข้างนอกพี่น้องอยู่ข้างในมันห่อนนะปู่เนาะ
ฮ้อนเอา หลาย
มาครับ
ลมทูเข้ามา โอ้ยถึงว่า พุ่งก็ยัง อายไฟนะ
พัดลมก็บ่เป็นพัดลม
โอ้ยตั้งเสาพัดลมบ่เป็นพัดลม
พัดลมเป็นพัดลมห่อนเลย
มาอยู่จั่งซี้แค่เนี่ย
ลมมันผ่านนะปู่เนาะ
อัน
ปู่ฝันไป
บาง เข้าเจ้ากับมาแล้ว
ครับ
ก็ตัวเก่าหั่นล่ะ
อืม
ผีสุดใหม่เด้อบัดน่ะ
ผีชุดไหม
บางหันบ่เข้าจักตัว
ครับ
จมให้ผี รถ พากันมาบ่เคยเห็นผีซุมผีผู้หญิงน่ะผู้เฒ่า ผมยาวๆงามงาม
ครับ
มากับมาเว้าจั่งใดบุ ผู้ก็จมให้เขาเลย มา บอกเลขไปได้บ่หยังเขาเลยบอกซั่นดอกทั้ง จมแหละเขาก็เลยบอกสี่แปดสาม ในมื้อนั้นน่ะก็ออกออก ไปนะโอ้ตุฟังเทื่อหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้เมื่อวานเออเมื่อวานนี่ล่ะ ว้าย ก็สิมาบอกแต่โตเดียวว่าตัวเลขกลางก็สิมาบอกข้อยว่า อากันมาเป็นอาจารย์ในขี้เกียจ ก็ยังนั่งนกสงกรานต์ไอ้ขี้เกียจง่วงกับงานขี้ ป้าดเขาเจ้าแห่หยังเบิ่งมีแต่ผู้หญิงสูงเก่า
ครับ คือจะแห่สงกรานต์นี่บ่ปู่
ผู้เฒ่า คล้ายๆแห่ทางกัน นุ่งสิ้นมีงามๆเป็นมีมีแต่ผู้เฒ่า
อืม มีแต่พี่ผู้เฒ่า
เออมีแต่ที่ผู้เฒ่ามา มากราบปู่อีกแล้วซั่น
ครับ
ปู่จมอะไรก็เลยมากราบ อู้ขี่มาน่ะ ป๊าด โอ้น้ำก้นกันมาเกียนงัวน่ะ
ครับ
อือ แต่เรามาคือสิผมบอกเขาเลยเอา ขี่มาเกียนมาหาปู่แล้วนั่น หนึ่งสองสาม เจ็ดสิบสี่เหลี่ยมแท้มาน่ะปู่ปู่แปลไว้ เจ็ดสี่เหลี่ยมโอ้ย
อืม
ว่ามันร้อยเหลี่ยมบ่แม่นตอนนี้เจ็ดสิบสี่นึง
ครับ เตียนมันบ่ปู่
เออเกียนเขาน่ะ
อืม
เจ็ดสิบสี่
ครับ
เขาพระเจ้าก็จะหัวอยู่โคบๆอยู่
แต่ว่าก็แห่มันเป็นแถวเลยบ่ปู่
เอ้ยขี้ แค่ เป็นแถวงามหัวก็งาม โอ้ มา จับแต่ความว่ามาจังอัน เวียงจันทน์หลวงพระบางว่าเวียงจันทน์
อืม
ปาดโธ่ ผมเคยเห็นนะเนาะนี่เห็นสองเทื่อนี่แหละ
สองเทื่อนี่เหรอ
เห็นสองเทื่อนี่แหละ บักกองต้อยย้อยศพโลสุมันให้พิจักมันเพิ่งได้
<laughs>
จมให้เขาว่าโอ้ยให้เรียกของบ่ถือบ่บ่หมู่เจ้า
ครับ
แต่ว่าซุมนี้มาซุมนี้มามาครั้งแรกนะมาก็มาบอกเลขงวดนี้แหละ สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
เมื่อวันนี่นะ
ครับ
ถ้ามาบอกครั้งแรกถ้าว่าเขาบ่บอกเลขเด้
ครับ
แต่ว่าเขาขี้เกียจ ทั้งงัวทั้งเกียจ แห่ คือทหารอันเดินเนี่ยเขาเดินพาเหรดเดินเดินทหาร
ครับครับ
ทหารเขาให้ให้เขาทหารก่อนเฮ็ด เดี๋ยวเบิ่งเขาเด้
ยกมือตะเบียพร้อม
เอ้ยกินเอ้ย
อืม
ผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าจังเดี่ยมห้วย ว่านับเบิ่งผู้เดียวเขาก็ว่ามันเกณฑ์ซี่แล้ว โอ้ หัวกะทอกันหมดขนกะทอกันหมด เกียนก็เกียนโบราณเด้มันเกียน
เขียนสมัยโบราณ
ไม่เป็นโบราณหมด
อืม
ป๊าดไป เห็นแต่น้อย เกียนมันนี่ไม่เห็นครับ ครั้งแรกนี่เลย
ครับ ปูให้สะปูให้สะออนของเก่าเนาะ
ว่าเออ เออ แล้วก็วางนี่แหละ มุเจ้าเอาบัดเมียเนี่ยมุเจ้าคีมกันละ เอาเกียนไว้ครับบ่หยังที่ที่ที่ให้ปู่อยู่แต่ไว้ปู่อยู่
อืมเพิ่นถวายเกียรติ
เออ อันถวายจังได๋ล่ะอันแทงคีมกันมึงถวายปู่เขาเลยมึงเกณฑ์เหลี่ยม
อืม
ตุ้มที่พุ่นได้เกณฑ์เหลี่ยม
ครับ
ตุ้มนี่เด้เอาสี่เอาสี่เหลี่ยม
อืม
มึงบอกเลยกูบ่บ่นาง
เป็นเจ็ดสี่บ่ปู่
จักแล้ว
อืมเป็นเจ็ดสี่
วางที่ล่ะแต่ว่าเขาขี้เกียจว่านี่สี่เจ็ดสิบสี่เหลี่ยม
ครับ
แต่ว่าเว้าจากได้เกียนงัวมวยเจ้าผูกเอาลำคนบัดเมียเมียเขาแล้วเว้ากันนะหาซื้อมาเฮ็ดถวายผู้เจ็ดเหลี่ยม
ครับ
รักเว้ากันคือทางคุณได้ว่าจังไดถวายปู่สี่เหลี่ยมซั่น
อืม
อือโอ้จะได้ขึ้นบ่โอ้เดี๋ยวหน้าหลังบ่เคยเห็นเกียนทอกันหัวทอขนทอกันผมยาวเด้
ครับ
เตี้ยผมผมดำๆเป็นผู้เฒ่า
อืม
นุ่งสิ้นมีเป็นตีนจังซี่ล่ะ
ครับ
เอาเฒ่าแบบโบราณแต่ทางเฮาเฮาบ่ถือตามหมาก
ครับบ่ถือตาหมาก
แต่ บ่มี
แต่ว่าคือผู้เฒ่าสมัยเก่า
เป็นผู้เฒ่าสมัยเก่า
แต่ว่าบ่ได้ถือตาหมาก
บ่ถือตามหมากบ่บ่
เอาเกียนมาถวายปู่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งสี่เหลี่ยมผู้หนึ่งสี่เจ็ดเหลี่ยม
บ่คิด ว่าจังซี่ล่ะ
อืม
แล้วบางคันน่ะเขาบอกเขาก่อนก็มีแบบสี่แปดสาม
สี่แปดสามครับ
เขาบอกเขาก่อนได้ได้
ครับ
ได้ออกไปแล้วแหละ
ครับ
บอกกับพวกกันนั่น
แล้วก็มาเพิ่มเติมคือสี่เจ็ดสี่
เออแต่ว่าโอ้ยบอกก็สิบอกแต่ตัวเดียวแต่บ่ออกข่อยเด้มาบอกข่อยไม่อีกมันเลขล่างนี่แต่เงินหัว
ครับ
จังไดเอ่อวัดก้อนนี่มันวัดก้อน
ครับ
นี่ได้บ่ายเพิ่งเกียนบ่ายเพิ่งงัว
เจ็ดสิบสี่เหลี่ยมที่ปู่
เขาถวายปู่เจ็ดเหลี่ยมทั้งทั้งหลัง
อืม ครับ
พี่ถวายปู่สี่เหลี่ยม
อืมก็แสดงว่าเป็น
โอ้นั่งคือบอกเลยกูบอกนั่งคือเขาก็หัวยุ่มๆคือเดินขึ้นมาโอ้
บอกเลขเจ็ดสี่แท้ๆติ
เขาก็มาบอกเลยเด้
ครับ
ได้ลักษณะของขี้ม่านเจ็ดสิบสี่เหลี่ยม
อืม
แกนนะว่ามันอันเดียวกันทอกันบัดหัวทอกันบัด
อืม
สีขาวสีแดงสีดำก็มีแต่หังออกกันคนเป็นคนเนี่ยผู้เฒ่าผมดำผมยาวขึ้น
ครับ
แต่มันเป็นสาวสิงามอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่า
สิได้สิได้แนวทางมากกับสี่แปดสามกับเจ็ดสี่นะปู่เนาะ
เท่านี้
ครับผม
แล้วก็เอาเท่านี้แหละตรงนี้
ครับ
งวดนี้ว่าเที่ยวเท่านี้
อ๋อสาธุปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
กันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สามตัวหางเดียว ครับล่างเจ็ดสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดนี้แขนเป็นแขน เลยบ่หลายตัวพี่น้อง เอฟ ซี งวดบ่ได้มาหลายงวดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดก้อนๆของหลวงปู่เพิ่นเพิ่นหาเขาที่เก้าห้างวดมันดอกเก้าห้านะ แอดเองเนี่ยมาอยู่วันแล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้มา มาตามตัวเลขแนวทางงวดนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รูปแบบแนวทางมาสามตัวหางเดียว สี่แปดสามและ เจ็ดสี่ พี่น้องกับ เอฟ ซี กลับไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางหลวงปู่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางกับมีเขามีรุดมักน้ำเพิ่นกับจังหวะน้ำเพิ่น บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสละครับรูปแบบแนวทางตัดเลนนะพี่น้องเด้อ เลขสามตัวก็คือสี่แปดสามไปตัดเลนเอาส่วนสองตัวก็มีเม็ดเดียวกับแขนก็คือเจ็ดสี่ เอาโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องที่เขามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลงสวัสดีงามๆครับ